สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ test เครื่องก่อนส่งนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น D ห้า K นะครับ Super Safe นะครับ เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวทำการ test ก่อนส่งนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นเสียงเบสนะครับฝั่งนี้เป็นกลางแหลมนะครับ เล่นสองทางนะ
รุ่นน้องของชอบ บอกกล้าบอกไว้ หัวใจว่าเบารุ่นน้องได้เพียงจดจ่อมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา กับเขาผัดมาผัดไป เฝ้าดองจากเขายิ้มให้หัวใจคือจะที่แห้ง อย่าพวกเหตุยากสิพอมีบ้างอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นลอใจน้องเกิดคิดแน่ อยากเอาออกไปเผยใจว่าหักน้องแห้งแต่ติดที่เขาต้องแดงโอ้ขอเอาบอกเลย อยากเด้ อยากดีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากจะเขาเมาเปลี่ยนไปขึ้นหาการโลกบ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยอยากต้องนั้นมองแล้วเอ้ยว่าเขาบ่อยู่สมเขา แต่ใจมันหัก สิหาใจทางใดได้ ถึงน้องสิมองทางใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า แต่สาธุแม่ขัดแม่นสายเน้นแต่เอาให้โชคของหาสาวเขาได้แฟนผู้เบาซ้ำหน่อย สาธุ ได้อีหลีได้แม่ หวังว่าจะถึงอกถึงใจหลายๆคนนะคะ พร้อมกันค่ะ อยากเด้อยากดีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากจะเขาเมาเปลี่ยนไปขึ้นหาดนานนงบ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยอยากบอกกันบอกแล้วเอ้ยว่าเขาบ่อยู่สมเขา ก็ใจมันหัก สิหาใจทางใดได้ ถึงน้องสิบอกจังได้ แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ขัดแฟนสายเน้นแต่เอาให้โช ขอพาสาวไทยได้แฟนผู้เบารุ่นน้องแน่แม่
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test แนวเสียงนะครับถ้าใครท่านใดสนใจนะครับนะเป็นรุ่น Super Safe นะครับตัวนี้นะครับสามารถขับได้ถึงข้างละสี่ดอกนะครับถ้าเป็นสิบแปดนิ้วนะครับเป็นไว้ อ่าสี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หกร้อย วัตต์ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มหรือโครงหล่อนะครับก็สามารถขับได้ข้างละสามและสี่ดอกนะครับเสียงก็โอเคเลยนะครับกลางแหลมชัดแจ๋วนะครับเบสหนักแน่นนะครับตามสไตล์นะครับก็ใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยหรือโทรติดต่อนะฮะศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า สี่ สอง ห้านะครับติดต่อผมโดยตรงหรือสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ